สวัสดีครับพบกับรายการยุติธรรมวิพากษ์กับผมปรัชญาชัย ดัชถุยวัตรและตำรวจเอกวิรุตม์ ศิริสวัสดิบุตรครับสวัสดีครับพี่วิรุตม์
สวัสดีครับ
ครับ ครับรายการยุติธรรมวิพากษ์ของเรานะครับก็จะเน้นวิเคราะห์เจาะลึกปัญหาความอยุติธรรมทางอาญาที่เกิดขึ้นในสังคมไทยนะครับ
อืม
แล้วก็นำปัญหาต่างๆมาชี้เห็นถึงปมปัญหาสำคัญมาตีแผ่แล้วก็เพื่อที่จะหาแนวทางนำไปสู่การปฏิรูปกระบวนการยุติธรรมนะครับพี่วิรุตม์
อืม
ซึ่งก็มีพี่วิรุตม์ก็เป็นอดีตนายตำรวจที่คลุกคลีอยู่ในวงการ
ครับ อืม อืม
ตำรวจและกระบวนการยุติธรรมมาอย่างยาวนานนะฮะพี่วิรุตม์ก็จะรู้ว่าในแต่ละวันมีปัญหาประชาชนไม่รับความเดือดร้อนการละเมิดกฎหมาย
ครับ อืม อืม
ประชาชนไม่ได้รับความเป็นธรรมหน่วยงานที่รับผิดชอบก็ไม่ได้ดำเนินการให้ประชาชนได้รับความเป็นธรรมนะฮะแล้วก็
อืม
สะท้อนถึงความล้มเหลวของกระบวนการยุติธรรมนะพี่วิรุตม์รายการของเรากับพี่วิรุตม์ก็จะมาพูด ถึงปมปัญหาสำคัญเพื่อที่จะ
ครับ
นำไปหาสู่การปฏิรูปกระบวนการยุติธรรมเพราะเราถือว่ากระบวนการยุติธรรมเนี่ยเป็นรากฐานสำคัญของประชาธิปไตยนะในหลัก
ถูกต้องครับอืม
หลักนิติรัฐนิติธรรมนะฮะหัวใจสำคัญเลยนะฮะถ้าสังคมไทยที่ไม่มีหลักนิติรัฐนิติธรรมเนี่ยประชาธิปไตยก็ไม่เข้มแข็ง
อืม
นะฮะอันนี้เป็นหัวใจซึ่งเราให้ความสำคัญนะฮะถ้าพูดถึงกระบวนการยุติธรรมนะเราก็ต้องพูดถึงตำรวจ
อืม
นะฮะตำรวจโดยเฉพาะการเรียกร้องให้การ
โดยเฉพาะประเทศไทยเนี่ย
ประเทศไทย
ยิ่งต้องพูดถึงตำรวจ
ครับ
เพราะว่ากระบวนการยุติธรรมในชั้นสอบสวนมาอยู่ในมือตำรวจหมดสิ้น
การผูกขาดการสอบสวนที่พี่พยายามเน้น
อืมเพราะฉะนั้นตำรวจไทยจึงมีความสำคัญมาก
ฮะแล้วก็ชาวบ้านก็จะเดือดร้อนจากตำรวจ
เดือดร้อนจากตำรวจ
มีปัญหาในสื่อมวลชนในข่าวเยอะแยะไปหมดนะการรีดไถ
ที่ไม่ที่ไม่เป็นข่าวอีกไม่รู้เท่าไหร่อืมใช่ไหม
เยอะแยะครับ ถูกรีดไถถูกยัดข้อหาวิ่งเต้นซื้อขายตำแหน่งเหล่านี้นะฮะเนี่ยเป็นเรื่องที่เราต้องมาพูดกันซึ่งที่ผ่านมาก็มีเสียงเรียกร้องให้ปฏิรูปตำรวจมาหลายปีนะ ตั้งเป็นสิบปีมาแล้วนะที่
เป็นสิบสิบอะฮะ
ตั้งแต่เอาวันนี้เราจะมาโฟกัสในยุคปัจจุบัน
จนจนจนทวนไปไม่ไหวเอาแค่ปีสี่เก้าด้วยกัน
ทวนไปว่า สิบเก้าฮะเอาวันนี้งั้น
ใช่ไหม จำได้ไหมฮะจำได้ไหมครับสี่ปีสี่เก้านะฮะเออ
ยุคพลเอกสรยุทธ์
ที่พลเอกสนธิบุญยกริน
ครับ
ปฏิวัติยึดอำนาจ
อ่า
นะฮะแล้วก็พลเอกสุรยุทธ์จุลนันท์เป็นนายกรัฐมนตรี
นายกก็ตั้ง
ตั้งคณะกรรมการปฏิรูปเหมือนกัน
ครับ
นะฮะถ้าถ้าเราไล่ไปนะเอาเอาแค่สี่หนึ่งเก้าก่อนนั้นยังงงงอยู่
อ่า ก็มีคณะกรรมการหลายชุดจนจำไม่หวั่นไม่ไหว
หลายหลายเอาตอนนั้นก็นั่นแหละทำท่าเป็นเรื่องเป็นราวนะฮะ
นะฮะ อืมอืมครับว่า
ก็แต่สุดท้ายก็ไม่เป็นรูปธรรม
ยังไม่คืบหน้า
ถูกตำรวจซื้อยื้อเวลาเล่นเกม
อืม ครับ
ล้มไปอีก
วันนี้เราจะมาพูดถึงความคืบหน้าที่ไม่คืบหน้าของการปฏิรูปตำรวจนะฮะงั้นผมเท้าความก่อนนะพี่รุตเอาช่วงพลเอกประยุทธ์
ครับ
จันทร์โอชาขึ้นเป็นนายกนะจนถึงปัจจุบันแล้วก็ร่างพรบตำรวจแห่งชาติ
ห้าเจ็ดอืม
ล่าสุดนี่เข้าครม.แล้วนะที่มีการวิพากษ์วิจารณ์ว่าเป็นลักไก่
อืม
เป็นแปลงสาร ตัดตอน
ครับ
อะไรเหล่านี้นะฮะแล้วก็ว่ามันจะเกิดประโยชน์ต่อประชาชนจริงไหม
ครับครับ
ไอ้ร่างปัจจุบันนี้อยู่ในครม.กำลังจะเข้า รัฐสภา
อืม ครับ
เอาเอางี้เริ่มจากยุคประยุทธ์ก่อน
เดี๋ยวต้องเล่าให้ผู้ชมนะฮะทวนฟังก่อนเพราะเรารายการเราเพิ่งเริ่มเนี่ยนะฮะ
ครับ เพิ่งเริ่มเพิ่งเริ่มคือวันนี้เราเรา
เพิ่งเริ่ม
เรายังไม่ยกเหตุการณ์เคสต่างๆนะแต่เบรกสองอาจจะยกเคสเรื่องเรื่องเรื่องคดี
ครับ ครับครับ
วรยุทธ์อยู่วิทยาแต่วันนี้เราปูพื้นเรื่องที่ไปที่มาของการปฏิรูปตำรวจก่อน
คนงงไปหมดแล้วล่ะครับ
อืมอืม
ไอ้เรื่องปฏิรูปอะนะฮะเอาตั้งแต่ว่าตัดฉากเลยอ่ะปีสี่เก้าเราไม่พูดถึงแล้วนะฮะเอาปีห้าเจ็ด
อ่ะเอาเอางั้นอ่ะ ห้าเจ็ดหลังจากประยุทธ์ขึ้นมาก็มีรัฐธรรมนูญชั่วคราว
ห้าเจ็ด เออ คสชนี่แหละ
คสชนะปีห้าเจ็ดรัฐธรรมนูญชั่วคราวมีตั้งคณะกรรมการปฏิรูปสิบสิบเอ็ดด้านก็มีปฏิรูปตำรวจด้านหนึ่งนะฮะแล้วก็ยุคเทียนฉายกิรนันท์
คือการยึดอำนาจเนี่ยนะฮะนอกจากบ้านเมืองวุ่นวายคนมันตีกันยิงกันฆ่ากันแล้วเนี่ยนะเรื่องหนึ่งที่ท่านนายกเนี่ยในฐานะที่เป็นผบทบแล้วมาเป็นหัวหน้าคณะปฏิวัติเนี่ยเอาปฏิวัติไม่ต้องเรียกคสชนะจริงหัวหน้าคณะปฏิวัติยึดอำนาจเนี่ย
อืม อืม พูดทำครับ อืม ครับ อืมอืม
รับปากในเรื่องจะ ทำก็คือการปฏิรูป
ปฏิรูป ปฏิรูปประเทศอ่า
บ้านเมืองในหลายๆเรื่องนะ
สิบเอ็ดด้าน
สิบเอ็ดด้านใช่ไหมแล้วเรื่องตำรวจนี่เป็นเรื่อง
อืม เรื่องหนึ่ง
หัวใจเรื่องหนึ่ง
ที่หัวใจซึ่งก็มีการ
นะฮะ
ศึกษาเสร็จแล้วชุดของคุณเทียนฉายกิรนันท์
นะฮะคืออยู่ในทั้งรัฐธรรมนูญ
ครับ
แล้วก็ในคำคำอะไรคำนำของการ <laughs> ประกาศยึดอำนาจนะ
คืนวันที่ยี่สิบสองนะหนึ่งจะจะสร้างความสมานฉันท์สามัคคีปลองดองจะปฏิรูปกระบวนปฏิรูปประเทศในทุกด้าน
จำได้ไหมฮะ สมานฉันท์ ปฏิรูปประเทศในทุกๆด้าน
อ่าแต่สุดท้ายถึงวันนี้ก็อย่างที่เห็นท่านผู้ชมก็คงรู้แล้วทำไหม
นะนะนะอยู่ในทั้งคำนำแล้วก็เริ่มแรกตอนระหว่างนั้นก็ใช้รัฐธรรมนูญชั่วคราว
ครับ
รัฐธรรมนูญฉบับชั่วคราวคือไปล้มรัฐธรรมนูญฉบับเก่าแล้วก็ใช้ชั่วคราวชั่วคราวก็มีบทเรื่องปฏิรูปอยู่ในนั้น มีการตั้งสภาปฏิรูปแห่งชาติ
อืม
นะฮะโดยอาจารย์เทียนฉายกีรนันท์เนี่ยเป็นประธานสภาปฏิรูปแห่งชาติหรือเรียกว่าสปช
สปชครับ
นะฮะสปชเนี่ยประกอบด้วยสมาชิกที่คสชก็เลือกมานะฮะแล้วก็แบ่งออกเป็นกลุ่มๆว่านี่ปฏิรูปเรื่องไหนการศึกษานี่เรื่อง
ครับ
วัฒนธรรมนี่เรื่องตำรวจตำรวจกับบริหารก็เป็นเรื่องหนึ่งก็มีการตั้งนะฮะ ประธานคณะกรรมาธิการ
อืม
สุดท้ายรายละเอียดเราก็ไม่ต้องพูดนะก็ศึกษาอยู่ปีกว่ามั้งจำได้ปีกว่าก็ได้รายงานมาฉบับหนึ่ง
อ่า สอง ชุดหนึ่งอืม
ความจริงมันมีการตั้งแล้วก็อยู่ในอนุนะฮะอนุกรรมาธิการเรื่องการปฏิรูปตำรวจ
อืม
พลเอกพระจุลเนี่ยเป็นประธาน
อ๋ออีกชุดหนึ่งฮะ
จำได้ไหมฮะ
ครับครับ
ก็มีบทสรุปมีข้อเสนอ มีข้อเสนอที่สำคัญก็คือเรื่องของการปฏิรูปแล้วก็อยู่ในรัฐธรรมนูญ
ครับ
นะฮะให้แยกงานสอบสวนออกจากตำรวจนะ
อืมอืมอืม
ไม่ทราบคุณชัยจำได้ปะ
จำได้ชุดพลเอกประยุทธ์
เราพูดเพื่อให้เป็น หมายเหตุไว้ตรงนี้เลยว่า
ครับ
มีการเสนอเข้าไปให้แยกงานสอบสวนนะฮะ
อืม
เขาใช้คำว่านี้แยกงานสอบสวนออกจากตำรวจเลยนะ
ครับอืม
ผมนี่เป็นอนุด้วย
อืมอืมอืมใช่
นะฮะ อยู่ในนั้นก็แยกเลยอยู่ในรัฐธรรมนูญเลยไม่ต้องไปอยู่ในกฎหมายลูกเลย
ครับ
อยู่ในรัฐธรรมนูญเลยฉบับดรบวรศักดิ์
อืม
ใช่ไหมฮะให้ฝ่ายปกครองเข้าตรวจสอบควบคุมการสอบสวนนะฮะแล้วก็แยกงานสอบสวนออกจากตำรวจ
ในนั้น
นะฮะปรากฏเจียวจ้าวกันใหญ่เลย
ถูกล้มไปเลย
พิมพ์เล่มออกมานะคุณมาจะใช้พิมพ์เป็นเล่มมาเป็นพันๆเล่มนะในสภานะเป็นเล่มนะผมก็เห็นยังถืออยู่ในมือ
<laughs> ครับ อ่า ครับอ่า อ่า
พิมพ์เป็นเล่มออกมาปรากฏว่าไม่กี่วันนะเสียงเจียวจ้าวใหญ่เลยแล้วก็มีการบอกว่า
อืม
เจ้าที่พิมพ์ผิด
อืม
ใช่ไหมฮะพิมพ์ผิด
อ่าพิมพ์พิมพ์
พิมพ์ผิดโดยดรบรรเจิดนะฮะแล้วก็ อะไรอะทาง ดรบวรศักดิ์เนี่ย
ครับ
ก็ยอมรับว่าพิมพ์คลาดเคลื่อนไปจากมตินะฮะก็มาแก้แก้ไปอะไรรู้ป่ะแก้บอกว่าปรับระบบงานสอบสวนให้เป็นอิสระเข้าใจนะฮะ
สอบสวน อืมก็อืม
ปรับระบบงานสอบสวนแทนที่บอกให้แยกออกไปตำรวจเลย
เป็นชัดเจน
ชัดเจนเลยปรับระบบงานสอบสวนให้เป็นอิสระ
อืมอืม ครับ
เราก็โอเคนะมันก็พอใช้ได้นะ <laughs> ใช่ไหมปรากฏว่ารัฐธรรมนูญเนี้ยนะฮะมันกลับไม่ผ่าน
ไม่ผ่าน
นะมันโดนไปตกโดยไอ้ประเด็นอื่นด้วยนะฮะและผมว่าอันนี้ก็สำอันนี้ก็เป็นเรื่องหนึ่งที่ทำให้ตก
อืม แต่ก็แต่ก็มีชุดหนึ่งของคุณธีรยุทธ์หล่อเลิศรัตน์ก็ส่งเข้าคอรมอใช่ไหมเรื่องโอนสิบเอ็ด สิบสองหน่วย
อ่ามาอันนี้เป็นเรื่องของ ตอนตอนแรกที่อยู่ในรัฐธรรมนูญไอ้เรื่องของรายงานก็อีกส่วนหนึ่งนะฮะ
อืม อีกส่วนหนึ่งอืม
อันนี้มันอยู่ในรัฐธรรมนูญแล้วถ้าถ้าอยู่ในรัฐธรรมนูญก็ต้องเป็นไปตามนี้มันเร็วมันเร็วกว่าประกาศใช้ก็ปรากฏว่ามันไม่ผ่านมันน่าเสียดายมากเลย
อืม อืม
มันได้หลัก
ได้หลักแล้ว
นะฮะในเรื่องของการแยกงานสอบสวน
แยกงานสอบสวนเป็นหัวใจสำคัญ
ออกจากตำรวจนะฮะ
พอ
หรือไม่บอกแยกออกจากตำรวจก็ตามปรับให้เป็นอิสระ
ใช่
ในคณะกรรมการเขาบอกใช้คำว่าปรับให้เป็นอิสระแล้วกันแล้วพิมพ์แจกจ่ายเสียดายว่ามันไม่ผ่าน
อืม พอไม่ผ่านก็มายุคคุณบุญสร้าง
ไม่ผ่านก็อ่าไม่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 ผ่านแล้วก็สปชก็ยังทำแม้ไม่ผ่านตามนูนแต่ว่าสปชก็มีหน้าที่ต้องศึกษาแล้วก็รายงานนายกนะฮะ
อืม
ก็มีการตั้งอีกนะฮะตั้งเป็นชุดใหญ่เลยนะ
อืม
คุณธีรยุทธ์หล่อเลิศรัตน์เนี่ยเป็นประธาน
ครับอ่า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 
นะฮะ ศึกษาได้มาเอาพูดโดยสรุปก็คือว่าได้มาว่ารายงานที่เป็นรูปธรรมก็คือว่าให้โอนตำรวจประมาณสิบสามหน่วย
สิบสองหน่อย
ไปให้กระทรวงทบวงกรมที่รับผิดชอบ
ครับอืม
นะฮะไม่ใช่โอนภารกิจนะโอนตำรวจสิบสามหน่วยเลย
อืม ครับนี่เข้าครม.แล้ว
นะฮะ ไม่ไม่ตำรวจทางหลวงตำรวจตรวจคนเข้าเมืองตำรวจป่าไม้ตำรวจรถไฟตำรวจคุ้มครองผู้บริโภคไอเศรษฐกิจเยอะแยะที่
อืม อืม ครับ อืม
มันมีหน่วยงานอื่นเขาเป็นเจ้าพนักงานตามกฎหมายอยู่ก็ให้โอนไปคือแทนที่จะให้เขามีแต่ความรับผิดชอบ
ครับ อืม อืม
เขาไม่มีเครื่องมือก็โอนหน่วยตำรวจไปนี่มันก็เป็นหลักสากลทั่วโลก
อืม ครับ
คำว่าตำรวจไม่ได้หมายถึงตำรวจแห่งชาติก็หมายถึงทุกกระทรวงก็หมายว่าให้ทุกกระทรวงนี่เขามีเครื่องไม้เครื่องมือ
อืม ครับอืม
ก็เป็นรายงานนะฮะปี รายงานนี้ออกเมื่อปลายปีห้าแปด
ห้าห้าแปด
ประมาณเดือนตุลาคมนะฮะ
ส่งเข้าครม
อาจารย์เดชฉายทำรายงานท่านนายกท่านนายกก็เซ็นหนังสือผมก็เห็นลายเซ็นอยู่
อืม เข้าแล้ว ผ่านแล้ว
เซ็นนะนำเข้าครมครมรับทราบแล้วก็ส่งตรส่ง
เป็นมติครมด้วย
หน่วยเกี่ยวข้องมติครมส่งหน่วยเกี่ยวข้องไปดำเนินการนะฮะแล้วก็รายงานผลให้ทราบ
สามสิบกันยาห้าแปด ก็ไม่คืบหน้าเลย
<laughs> รายงานผลทราบก็ปัจจุบันเนี่ยก็ยังไม่ได้ยิน
เออเออ
ไม่ได้ยินอะไรนะฮะอันนี้ก็เป็นเรื่องสำคัญนะ
ครับ ครับ
อันนี้มันเท่ากับเป็นการแยกงานสอบสวนเหมือนกันนะ
อืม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 ก็โอนโอนหน่วยงานก็งานสอบสวนก็ไปด้วย
คุณปรัชญาชัย โอนหน่วยงานก็งานสอบสวนมันก็ไปด้วยนะตามพรบ
ใช่ ก็ก็กลายสะดุดไป
ก็เงียบไปสปชแล้วก็มาสปท
มาชุดพลเอกพลเอกบุญสร้างเนียมประดิษฐ์
ไม่ไม่มันสปทอีกทีสปทก็มาสภาขับเคลื่อนนะ
อ่ามันก็ตั้ง อ่า
สปทก็ตั้งไว้ไอ้สปทก็มาขับเคลื่อน
อืม
จำได้ไหมฮะมีสปชแล้วก็สปท
อืมสปทต่อ
แต่สปทนี่ไม่มีอะไรเลยไม่มีอะไรเลยไม่ได้เป็นชิ้นเป็นอันเลย
ไม่มีอะไรไม่มีอะไร อืม
นะฮะเขาทำอะไรนะเอออะไรก็ไม่รู้นะผมก็จำไม่ได้เหมือนกัน
อืม
นะฮะอะไรนะเออที่โรงพักอะไรนะอ่าอะไรผมก็ไม่ทราบนะโรงพักของของของการบริการของสปทเขาอ่ะ
อืมอืม
ก็ไม่เป็นโรคเป็นภัยอะไรไม่มีอะไรแล้วก็มาก็มาถึงยุคนะฮะรัฐธรรมนูญหกสิบ
อืม
นะฮะรัฐธรรมนูญหกสิบก็รัฐธรรมนูญเขียนออกมาว่ามีการปฏิรูปนะฮะมีการปฏิรูปนู่นนี่นั่น คือรัฐธรรมนูญนี้พอผ่านนะฮะผ่านก็รัฐธรรมนูญมาตราสองห้าแปดงองูแล้วก็สองหกศูนย์
ครับ
กำหนดให้มีการตั้งคณะกรรมการ
อืม
นะฮะที่จะปฏิรูปตำรวจนะฮะแล้วก็ระบบการยุติธรรม
อ่า
ก็มีการตั้งสองคณะนะฮะหนึ่งคณะของท่านพลเอกบุญสร้าง
อืม บุญสร้างในประดิษฐ์อ่า
นะ ฮะก็ห้ามตำรวจเป็นประธาน
อืมอืม
ก็มีตำรวจองค์ประกอบ
อืม
นะท่านก็ศึกษาแล้วก็กำหนดด้วยนะมาตราสองหกศูนย์วรรคท้ายว่าให้เสร็จในหนึ่งปี
หนึ่งปีภายหนึ่งปี
นะก็หนึ่งเมษาหนึ่งปีก็ประมาณหกหนึ่งของเมษาหกหนึ่ง
อืม อืม หกหนึ่งถือครบหนึ่งปี
นะท่านก็ทำเสร็จเหมือนกันนะ
อืม
พลเอกบุญสร้างก็ทำเสร็จในหนึ่งปี
อ่าส่งส่งให้ละ
เสร็จ ส่งแล้วก็ส่งรายงานแต่พูดตรงๆรายงานอันนี้มันก็ไม่เคยเป็นการปฏิรูปอะไร
ไม่เอา อืมอืม
ผมก็มีโอกาสคุยกับท่านพลเอกบุญสร้างท่านก็บอกว่าโอ้โหตำรวจค้านหมด
ขานเพราะตำรวจเยอะขานเยอะ
<laughs> ไม่รู้ค้านแล้วก็ป่วนด้วยนะฮะ
อืมอืม
อะไรก็ไม่เอาทักอย่างนะอะไรที่เป็นหลักดีๆมันมันไปไม่ถึงเรื่องตำรวจจังหวัดเนี่ยสิ่งที่ประชาชนเขาเรียกร้อง
อ่า อืม
ตำรวจต้องสังกัดจังหวัดไม่ใช่ตำรวจเชียงใหม่ย้ายไปชัยนาทตำรวจชัยนาทย้ายไปยโสธร มันต้องเลิกตำรวจจังหวัดมันก็ไปไม่ถึง
อืม
มันได้นิดๆหน่อยๆ
อืม
นะก็รายงานท่านนายกท่านนายกก็ ส่งกลับมาก็ก็ไม่ได้เอารายงานของท่านบุญสร้างไปดำเนินการอะไร
ครับ
เพราะว่าจริงๆก็มันก็ก็ดีเหมือนกันเพราะว่าจริงๆมันก็ไม่มีอะไร
ก็ดีแล้วนะ ไม่มีสาระอะไร
ไม่มีอะไรพอมาตั้งชุดมีชัย
<laughs> มีชัยต่อมีชัยเลย
นะ มีชัยก็เป็นรูปมีชัยนี่ก็พลเอกท่านพลเอกบุญสร้างก็มาอยู่ในชุดของท่านมีชัยนะ
มีชัยด้วยอ่า
อ่าก็ถือว่าถ้าจะว่ามันเป็นการตั้งตามรัฐธรรมนูญก็ พออนุโลมได้เหมือนกัน
อืมอืม
ถูกไหมฮะมีที่มาตามรัฐธรรมนูญ
อืม
นะฮะแต่เพียงแต่มันไม่เสร็จในหนึ่งปี
แต่หนึ่งปีเนี้ยพอไม่เสร็จเนี่ยเขาก็ออกคำสั่งมาเรื่องการแต่งตั้งโยกย้ายอ่ะ
เขา รัฐธรรมนูญเขาบังคับไว้ว่าถ้าไม่เสร็จในหนึ่งปีการแต่งตั้งตำรวจเนี่ยเมื่อคุณไม่มีหลักเกณฑ์อะไรก็เอาอาวุโสไปหมด
ยึดอาวุโส
ตามมาตราสองร้อยหกสิบ
อืม
นะฮะและปรากฏว่าพอใกล้ๆถึงแต่งตั้งมันก็จะวุ่น
วน
อ่าวุ่นเอออาวุโสหมดก็ต้องเอาดินะฮะ
ออก
ก็ต้องเรียงเข้าคิวเลยปึ๊บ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 
อืม
คุณวิษณุพูดใช่ไหมฮะว่าไม่เกรงหน้าอินหน้าพรหมจำได้ปะ
อืม ครับเออ
<laughs> บอกตอนนี้อาวุโสแล้วไม่สนหน้าอินหน้าพรหมละอาวุโสไล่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 ไปอย่างเดียว
เออ เออ
ปรากฏว่าก็ไม่เป็นตามนั้นเขาไปออกคำสั่งนะฮะประกาศสำนักนายกรัฐมนตรี
ฟัง นายกดีเรื่องหลักเกณฑ์ต่างๆอืม
อ่า ประกาศสำนักนายกรัฐมนตรีเรื่องหลักเกณฑ์แต่งตั้ง
ครับ
นะฮะหลักเกณฑ์แต่งตั้งว่านะให้มีอย่างนี้อย่างนี้ไม่เป็นตามอาวุโส
อืม
แบ่งเหมือนเดิม สามสิบสามเปอร์เซ็นต์
ครับ
ประเด็นมันก็คืออะไรมันจะขัดนะรัฐธรรมนูญ
ขัดรัฐธรรมนูญ อืม
แล้วก็ตั้งไปแล้ว
ครับ
ตั้งไปแล้วไม่ได้เอาตามอาวุโสตามที่รัฐธรรมนูญบังคับ
อืม
นะฮะพอตั้งไปแล้วตั้งไปแล้วสักพักหนึ่งมั้งเดือนสองเดือนผมจำได้
อ่าอ่า
เอ๊ะมันจะยุ่งนะเดี๋ยวจะขัดรัฐธรรมนูญนะที่ตั้งตั้งไปจะผิดกฎหมาย
ยุ่งเลย <laughs> เออ
ใช่ไหมถ้ามีคนไปร้องเนี่ยผิดกฎหมายเขาก็เลยออกประกาศคสช
อืม หัวหน้าคสช
จำได้ไหมฮะว่ารัฐธรรมนูญแม้ปีหกสิบเนี่ยยังมีมาตราหนึ่งเนี่ยให้หัวหน้าคสชยังมีอำนาจอยู่นะ
เออ มีอำนาจอยู่อืม
มีอำนาจในการออกคำสั่งแต่จริงๆเนี่ยอำนาจตรงนั้นเนี่ยเขาให้ไว้เพื่อไปแต่งตั้งเรื่องการบริหารงานบุคคลเรื่องนู่นนี่นี่นั่น
อืม ครับ อืม
ไม่ได้ถึงขนาดจะออกคำสั่งแล้วก็ไปยกเว้นรัฐธรรมนูญตัวเอง
ยกเว้นรัฐธรรมนูญกลายว่าหัวหน้าคสชมีอำนาจเหนือรัฐธรรมนูญปีหกหกศูนย์นะ
เหนือรัฐธรรมนูญ ทั้งที่รัฐธรรมนูญเนี่ยเป็นตัวให้อำนาจหัวหน้าคสชไว้ระหว่างประมาณหนึ่งปีเนี่ย
อ่า คือมาคุ้มครองสิ่งที่ตัวเองทำ
ให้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 ทำอะไรบางอย่าง
อืม
ไม่ใช่ให้มายกเว้นรัฐธรรมนูญ
อืม
อันนี้เท่ากับคำสั่งหัวหน้าคสชไปยกเว้นรัฐธรรมนูญนะ
เหนือรัฐธรรมนูญอีก
<laughs> ยกเว้นรัฐธรรมนูญ ทั้งที่ตัวเองเกิดมาจากรัฐธรรมนูญ
เออ
นะฮะแล้วหมดไปแล้วล่ะไอ้ชั่วคราวหมดไปแล้ว
งงกันใหญ่ ครับ
ถ้าชั่วคราวเนี่ยทำได้แต่อันเนี้ยมันไม่ได้
อืม มันเป็นรัฐธรรมนูญผ่านจากการประชามติด้วย
ก็ ก็ก็ไม่รู้แหละชอบไม่ชอบก็ไม่รู้แต่
กลายเป็นว่า สิ่งที่ตัวเองไม่ชอบก็รับรองว่าชอบทำซะ
แต่อะไร แต่อะไรรู้ป่ะฮะแต่ว่ามันสะท้อนอย่างว่าไอ้หลักเกณฑ์การแต่งตั้งที่ประกาศสำนักนายกรัฐมนตรีไม่ชอบ
ไม่ไม่ชอบ
มันถึงต้องมาออกคำสั่งคสชบอกว่า
ก็จะมา มา
พูดโดยสรุปก็คือ
มารองรับ
ว่าอะไรที่ไม่ชอบก็
ให้ชอบซะ
ถือว่าชอบ <laughs> พูดโดยสรุปอย่างนี้
เออ
ก็ได้นะเพื่อความเข้าใจง่าย
ครับ ก็สรุปหนึ่งปีหลังรัฐธรรมนูญหกสิบมาจนถึงหนึ่งเมษายนหกสิบเอ็ดก็คือไม่ได้ทำตามรัฐธรรมนูญ
ๆไม่ได้ทำตามรัฐธรรมนูญ
อ่าพอตั้งมีชัยมาแล้วก็
ไม่ทำรัฐธรรมนูญ
ชุดมีชัยชุดนั้นก็
อืม
ก็ก็ก็ไม่ทำอีกนะมามาจนมาเลือกตั้งนี่ใช่ไหม
ฮะฮะฮะ
มัน ไอ้ชุดนั้นก็ยังไม่ทำส่งเข้าสภาก็เงียบไป
ก็
มาหลังหกสอง
ท่านมีชัยก็ศึกษานะฮะก็ศึกษาศึกษาก็ รายงานท่านนายกนะ
อืม
นะฮะเป็นร่างพระราชบัญญัติตำรวจแห่งชาติก็พอใช้ได้นะ
อันนี้หลังเลือกตั้งเลยใช่ไหม
เอ่อใช่ใช่หลังเลือกตั้งแล้ว
หลังอีกชุดอ่า
นะฮะหลังเลือกตั้งแล้วก็รายงานท่านนายก
อืม
แต่ปรากฏว่าคงยังมีคนบอกว่าเอ๊ะมันมีอีกชุดหนึ่งชุดปฏิรูปกระบวนการยุติธรรม
อืม
ของคุณอัชพรจารุจินดา
อ่าอ่าอ่า
ก็ศึกษาอีกเหมือนกัน
ครับ
ศึกษานายกก็เห็นว่าเอ๊ะมันมีสองเรื่องรวมกันมีทั้งปฏิรูปตำรวจแล้วก็มีทั้งนั่นก็เลยตั้งอีกนะฮะสุดท้ายก็เท่ากับเป็นมีชัยสอง
อืม มีชัยสองชุด
มีชัยปฏิรูป
แต่ชุด
เวอร์ชั่นสอง
ชุดอาจารย์มีชัยล่าสุดไอของปีของปีหกสองนี่ก็ถือว่าก้าวหน้ากว่าเพื่อนอยู่นะ
ก็พอได้พอได้แต่ไม่ถึงขนาดเป็นไปตามที่ประชาชนเขาต้องการ
อ่าที่พี่มองก็ อ่าอ่าอ่า
นะฮะเพราะว่าผู้เกี่ยวข้องเขาบอกว่าแค่นี้ตำรวจเขาก็รับยากแล้ว
อืม อืม
ผมก็ไม่เข้าใจหลักคิดเขานะความจริงอะไรที่มันดีก็ต้องพูดให้มันดีก็ต้องว่าไป
ครับ
นี่เหมือนปณีประนอมเอาแค่นี้
อืม
เดี๋ยวตำรวจเขาโวยวายเดี๋ยวจะจะพังทั้งทั้งหมด
อืมกลายเป็น
ก็เลยเอาแค่นี้แค่นี้หมายว่าผมคิดว่าการปฏิรูปอันเนี้ยมันจะได้ถือว่า
อืม
หกสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
ตำรวจจังหวัดยังไม่ได้
ไม่ไม่ได้
ใช่ไหมฮะตำรวจจังหวัดยังไม่ได้
ก็ก็มีมีแท่งสอบสวนหน่อย
เรื่อง ไอการเข้าคุมการสอบสวนก็ไม่ได้
แยก อืม
นะฮะเรื่องสายงานสอบสวนความอิสระมันก็ไม่ค่อยชัดอะไรเท่าไหร่
ไม่มีนิดหน่อยได้ระดับหนึ่งอ่าอ่า
มันได้ระดับ อิสระปล่อยโซ่ผูกยาวขึ้นหน่อย
<laughs>
โซ่โซ่พนักงานสอบสวนนะ
เออ
นะฮะผูกยาวขึ้นหน่อยมีอิสระนิดหน่อย
ครับ
นะฮะ เพราะว่าผู้ร่างเนี่ยพูดตรงยังไม่เข้าใจ ไม่เข้าใจกลไกที่จะที่จะที่จะทำให้มันเกิดรูปธรรม
แต่ขณะนี้ก็ถูกต่อต้านจนเอาไปลื้อใหม่ใช่ไหม
คือ ขนาดช่วยอาจารย์มีชัย หกสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย
ยัง
เราก็โอเคแล้วนะ
เออ
เราก็คืออะไรที่ยังเป็นสิ่งที่ขาดอยู่ค่อยว่ากันในอนาคต
เออ
เฟสสองเฟสสอง
ครับเฟสสองอีก
ค่อยว่าเฟสสองเฟสสามว่าไป
อืมอืม
คือในอนาคตเนี่ยอะไรที่มันเป็นของดีมันก็ต้องเรียกร้องแล้วก็ไปสู่ความมาตรฐานที่สุดอยู่แล้ว
ครับ อืม
ทีนี้ประเด็นของชุดอาจารย์มีชัยเนี่ยนะฮะก็เสนอไปนายกก็เอาไปดูไว้ปีกว่านะ
อืมอืมอืมดองไว้ดองไว้
จำได้ไหมฮะ เออก็ไม่รู้ใครดองดองในมือนายกหรือดองในมือรองนายกเราก็ไม่รู้ก็ตำรวจเขาเจียวจ้าวอ่ะ
อืม
อันนี้ก็เป็นเรื่องที่แย่มากนะเป็นเรื่องที่ต้องตำหนิเลยผู้รับผิดชอบเพราะว่าอะไรเพราะว่าระหว่างที่ชุดคุณมีชัยร่างเนี่ย
อืม อืม อืม
ก็ฟังความเห็นจากตำรวจมาแล้วใช่ไหม
ตามรัฐธรรมนูญมาตราเจ็ดเจ็ด
ฟังแต่เจ็ดเจ็ดด้วย
ครบหมดแล้ว
มีสัมมนามีเสวนามี
หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
มีสุมหัวอะไรกัน หมดทุกอย่าง
ถูกตั้งตามกระบวนการแล้ว
เรียกตำรวจมาชี้แจงก็เรียกแล้ว
จบแล้ว
อ่าก็คุณจะเอาอะไรไม่เอาอะไรก็
อืม
ก็หมดแล้วใช่ไหม
อืม
ใช่ไหมก็เมื่อมันเป็นร่างเนี่ยความจริงท่านนายกก็ไม่ควรจะส่งมาให้ตำรวจดูก็ควรจะเข้าสภา
ตำรวจก็เลยไปดู ก็เลยไปแก้ใหม่
ท่านนายกเนี่ยควรจะนำเข้าครม.แล้วเข้าสภาเลยใช่ไหมฮะ
เข้าสภาเข้าสภาไปเลยอ่าอ่าใช่
อันนี้ปรากฏว่าคงมีใต้ดินนะฮะไปบอกเอ้ยตำรวจเขาไม่เอาอย่างงู้นอย่างนี้ท่านนายกก็ส่งให้ตำรวจดูอีก
อืม อีกรอบ
ดูอีกหลายเดือนนะ
<laughs> เออเออเออ
ดูอีกหลายเดือนตำรวจเขาก็ไม่เอา
อืม
นะฮะไม่เอาไม่พอไม่เอาแล้วก็เขาก็คงศึกษาและมองเห็นว่าถ้าไปแก้บางเรื่องบางประเด็นนี่เดี๋ยวมันก็ไม่ได้เยอะ
อืม
นะร่างใหม่เลย
ก็คือเป็นร่างใหม่แตกต่างชุดอาจารย์มีชัยเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
อืม
ไปร่างใหม่แล้วถามว่าความที่มาความชอบธรรมของการร่างใหม่มันมาอย่างไง
อืม ผิดรัฐธรรมนูญไหมถูกแล้ว
อ่าขัดรัฐธรรมนูญไหมแล้วที่เข้าสภากันทุกวันนี้
อาจารย์วิษณุเขาอาจารย์วิษณุเขาบอกไม่ไม่ผิดเป็นร่างอันเดียวกันนั่นแหละเขาพูดในสภาพี่จำได้ไหม
ท่านนายก มันไม่ใช่หรอก ร่างเดียวกันถ้าหากว่าตำรวจมีอะไรอีกรอบนะสมมุติว่าเราไม่พูดถึงมารยาทนะ
ก็บอกร่างเดียวกันนะ อืม
ไม่พูดถึงตรรกะเนี่ยเมื่อคุณมีอะไรเนี่ยคุณก็ต้องทำข้อพิจารณาส่งไปให้ท่านนายกท่านนายกก็สั่งให้ท่านมีชัย
ครับ
เอาไปแก้ไขถ้าท่านมีชัยยืนยันว่าอย่างนี้ดีแล้วไม่แก้ไข
แต่อาจารย์มีชัยก็
มันก็ต้องเป็นตามนั้นถูกไหม
อาจารย์มีชัยก็ยังไม่พูดเรื่องนี้นะ
อาจารย์มีชัยก็เงียบ
เงียบไปเลยจริงต้องพูดนะว่าร่าง
อืม ความจริงต้องพูดว่าอย่างนี้มันไม่ถูก
มันไม่ถูกร่างของตัวเองถูกเอาไปทำใหม่เนี่ยตามหลักต้องเอาร่างตัวเอง
นะ คุณมีอะไรเนี่ยอย่างดีเนี่ยผมยัง พิจารณาอีกอีกรอบก็ได้อ่ะให้เครดิตคุณ
อืมอืม อืม
แล้วถ้าผมยืนยันต้องเป็นไปตามนี้ท่านนายกก็ต้องใช้ตามนี้
อืม อ่า
แล้วทำไมให้ปล่อยให้ตำรวจมาร่างใหม่แล้วคุณวิษณุก็บอกร่างเดียวกันมันร่างเดียวกันได้ไง
อืม อืม
นี่เท่ากับมันเป็นร่างตำรวจเลยนะทั้งที่ความจริงตามรัฐธรรมนูญเขาไม่ให้ตำรวจเข้ามาเป็นประธานร่างนี่เท่ากับตำรวจยกร่างเลย
อืม จะปฏิรูปตำรวจจะให้ตำรวจมาทำนี่มัน มันจะเกิดประโยชน์อะไร
แล้วมันก็ทำให้ดูยากนะฮะคุณคำนวณก็บอกว่าเป็นฉบับแปลงสาร
อืม แปลงสาร
ผมเรียกฉบับลักไก่ดีกว่า
ลักไก่เอางั้นงั้นสาระที่มันลักไก่ลื้อไปมีอะไรบ้างพี่
ลักไก่ก็คือว่าลักไก่คือทำให้งงนะหลอกให้งงใช่ไหมฮะ
อืม อืมอืม
แล้วก็แอบลักไป
อืม
นะฮะ คือถ้าแก้บางเรื่องเนี่ยคนก็จะเห็นใช่ไหมมาตรานี้มาตรานี้ดูง่ายแต่พอยกร่างมาใหม่
อืม ก็จะอ่านยากแหละ
มันก็ มันยากไหมว่าอะไรหายไปบ้าง
ถ้าไม่ตามจริงจะไม่รู้นะ
ยากมาก
อืม
ยากมากว่าอะไรหายนะฮะสิ่งที่หายไปร่างอาจารย์มีชัยเนี่ยนะฮะที่ดีๆอยู่นะฮะเช่นการ
อืม อืม
set zero ตำรวจอารักขารักษาความปลอดภัย
อืม
ทั่วประเทศ
พวกผู้หลักผู้ใหญ่ต่างๆเนี่ย
พวกผู้หลักผู้ใหญ่อดีตผู้ช่วยผบตรอะไรนี่ที่มีตำรวจไปติดตามจน
อืม
สิ้นชีวิตเนี่ยนะฮะต้องยกเลิกหมดเลย
อืม อืม
คือตำแหน่งใดที่จะมีนะฮะอดีตนายกรัฐมนตรีอะไรต้องเป็นไปตามมติครม.เท่านั้น
อืมอืม
นะฮะอันนี้ความจริงเป็นเรื่องที่น่าอายมาก
อืม
ตำรวจเป็นหน่วยงานเดียวนะฮะที่มีออกการออกระเบียบเอาตำรวจไปรับใช้อ้างว่าตำรวจรักษาความปลอดภัยแต่จริงรับใช้
แสดง จริงๆตำรวจก็อยากรับใช้ต่อมั้ง
เอ่อมันก็ถ้าระบบนี้มันก็อยากเป็นอย่างนี้ดีกว่าไปนั่งทำงาน
เออรับใช้นายสบายกว่าได้เลื่อนเลื่อนยศเร็วด้วย
นะมาเป็นตำรวจรับใช้ รับใช้นายอาจจะ อาจจะได้เลื่อนยศแล้วก็สบายกว่าบางทีก็เอาเวลาไปทำมาหากินแล้วก็ว่าไป
อืม ครับ
นะผบตรเนี่ยมีตำรวจรับใช้จนตายเนี่ยสามคนนะ
อืม
ทุกคนเลยนะผบตร
อืม
นะฮะ คุณจะอายุร้อยเก้าสิบก็รับใช้ไปอยู่เก้าสิบ
ตามหลักตามหลักแล้วถ้าร่างอาจารย์มีชัยต้องเข้าครม.ใช่ไหม
จะ set zero เลยยกเลิกแล้วตำแหน่งใดจะมีต้องเข้าครม.
ต้องต้อง ต้องอืม สำคัญตรงนั้นสำคัญ
ใช่ไหมแล้วทำไมตำแหน่งผู้ช่วยผบตรจะมีตำรวจรับใช้ได้ไง
อืม
ความจริงไม่มันไม่ควรจะเป็นเรื่องรับใช้มันต้องเป็นเรื่องรักษาความปลอดภัย
อืมเท่าที่จำเป็น
รักษาความปลอดภัยความจริงเนี่ยถ้าคุณเดือดร้อนเช่นคุณเคยไปทำอะไรแล้วตอนนี้คุณไม่ปลอดภัยเนี่ยคุณก็ขอเป็นครั้งๆเหมือนที่คุณบอกกับประชาชนดิ
คดี อ่า ขอค่าครั้ง ครับ
คุณปรัชญาชัยเองเนี่ยทำคงทำข่าวนู่นนี่แหมศัตรูเยอะนู่นนี่
อืม อืม
บางทีอยากจะได้ตำรวจมารักษาความปลอดภัยได้ไหม
ขอมั่งไง
ความจริงอันตรายกว่าผบตรที่หลับๆตื่นๆโอ้โหนักข่าว
ใช่ โอ้นักข่าวไปขุดคุยเรื่องทุจริตเนี่ยเสี่ยงนะ
ถ้านักข่าวตรงๆนะ
อืม
อันตราย อันตรายแต่ถ้านักข่าวเฉยๆก็
กว่า อีกเรื่องนึง
ไม่อันตรายอะไร
งั้นอีกอีกอีกประเด็นสำคัญคืออะไรร่างของท่านมีชัยถูกแก้
ในนี่เรื่องตำรวจรักษาความปลอดภัยนี่เห็นได้ชัดเขาตัดออกเลย
ตัดออก
ตัดออกเลยก็อยู่เหมือนเดิม
อืม
ตัดออกหายไปเลยคนก็ไม่เห็นว่าหายไปมาตราหกหรือเจ็ดเนี่ย
เรื่องแท้ อืมอืมอืม
นะฮะ มีชัยบอกว่าให้ set zero เลยให้เป็นไปตามมติครม.หมายว่าเอาใหม่เลย
ครับ
นะฮะนั่นหมายความแม้ทั้งผบตรก็จะมีไม่ได้
อืม
ใช่ไหมทุกวันนี้ผบตรยังมีรถนำยังมีตำรวจรับใช้
อืม อืม
ไม่ไม่มีผมว่าเป็นประเทศเดียวในโลกนะ
อืม
เป็นประเทศเดียวในโลกทหารก็ไม่มีนะเกษียณแล้วก็ไม่มีนะฮะนี่เรื่องตรง
อืม อืม
แล้วก็นี่เรื่องอันหนึ่งสองในเรื่องของกตร
อืม
นะฮะองค์ประกอบของกตรเข้าไปแก้
อืม
นะฮะคือร่างอาจารย์มีชัยในยุคกตชนะฮะเหลือแต่กตร แต่กตรเนี่ยองค์ประกอบคือให้รองผบบางคนบางคนนะที่มีอยู่เจ็ดแปดคนเนี่ยให้บางคนเป็น
อืม
ไม่ได้เป็นทุกคน
ครับ
เป็นแค่สองสามคน
อืม
นะแต่เขาไปแก้ใหม่ให้เป็นทุกคน
อืม
ยี่สิบคนในกตรเนี่ยนะฮะพอเป็นทุกคนเนี่ยนะฮะก็เท่ากับมีรองผบมีลูกน้องผบนั่งอยู่ประมาณสิบคนละ
เกิน เกินครึ่งมั้ง
มันก็ไม่เกินก็เกือบเกิน
เกือบเกินแล้ว
<laughs> แล้วไอ้ผู้เลือกตั้งอีกใช่ไหมก็ตำรวจทั้งนั้น
อืม อืม
เรียกว่าเข้าไปนี่เจอตำรวจยี่สิบคนนี่เจอตำรวจอดีตตำรวจเนี่ยยศพลโทพลเอกเนี่ยประมาณสิบสอง
อืม
สิบสามคน
อืม
คุณปรัชญาชัยว่าเวลายกมืออะไรที่มันจะไปมีปัญหากับตำรวจนี่มันจะผ่านไหม
โดยเฉพาะกระบวนการปฏิรูปให้เข้ากตรใหม่นี่ก็
ใช่ใช่ใช่เพราะว่าเขาไปผูกไว้ว่า
ผ่านยากเลยนะ
เขาบางอย่างเขาไม่ได้เลิกนะฮะเขาบอกว่าเดี๋ยวถ้าจะเปลี่ยนแปลงอะไรเป็นไปตามมติกตร
อืม อืม
และเขาก็สร้างกับดักเอาไว้ก็คือองค์ประกอบกตรนี่เป็นตำรวจและตำรวจเก่า
อืม
เพราะฉะนั้นอะไรที่มันจะไปกระทบกระเทือนต่อระบบตำรวจเนี่ยมันจะผ่านได้ไหม
อืม อีกเรื่องหนึ่งก็อะไรงานสอบสวนเป็นไง
งานสอบสวนเขาก็ตัดออกไป
ตัดไปเลยนะ
เรื่องการแยกสายงานสอบสวนตำแหน่งสอบสวนเขาบอกว่าแยกแล้ว
อืม
รองโฆษก นายกเนี่ยคุณไตรสุรีหรือไง
อืม
ก็บอกมีการแยกสายงานแล้ววันแรกเขาแถลงจ่อยๆเป็นนกแก้วนกขุนทองก็มีการแยกสายงานนะ
อืมอืม อืม
มันแยกสายงานยังไงแต่ตำแหน่งมันหายไปตำแหน่งไม่มี
อันนี้เป็นเรื่องที่พนักงานสอบสวนเขาเรียกร้องมากต้องการความเป็นอิสระ
คือมันไม่ใช่เรื่องพนักงานสอบสวนเนี่ยจะเรียกร้องอย่างเดียวมันเป็นหลักการ
หลักการนะต้องอิสระ
นะฮะพนักงานสอบสวนเนี่ยมันจะต้องไม่อยู่ใน under
กลายเป็นว่าตัดทิ้งไปเลย
เขาทำหายไป
หายไปเลยไม่มี
เขาไปใส่นู่นใส่นี่ใหม่คนคืออะไรที่หายไปบางทีคนไม่รู้ว่าหายไป
อีกเรื่องการแต่งตั้งโยกย้ายที่ระบบสามให้คะแนน
การแต่งตั้งโยกย้ายนะฮะการแต่งตั้งโยกย้ายเนี่ยไอ้คะแนนจากประชาชนอะไรต่ออะไรนี่ที่เขียนเอาไว้ค่อนข้างจะดีนะก็หายไป
อืมอืม ของชุดมีชัยอืม หายไปเลย
มีเรื่องอาวุโสมีเรื่องของ
ประเมิน
ประเมินจากผู้บัญชาแล้วก็ประชาชนประเมิน สามสิบเปอร์เซ็นต์ สี่สิบเปอร์เซ็นต์
เออ
ก็ดีนะ
อืม
ปที่คุณไม่เคยเห็นหัวประชาชนเนี่ยคุณจะต้องกลับไปดูประชาชนว่าเดี๋ยวเขาอาจจะไม่ให้คะแนนคุณ
อืมไม่งั้นก็จะไม่ได้ได้รับการ
ไม่ใช่จะวิ่งแต่บ้านซอยลาดพร้าววิ่งอะไรต่ออะไร
วิ่ง อ่า พอตัดอันนี้ออกไปก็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 ใช้ระบบเดิมเหมือนกันแต่งตั้งย้ายก็
ก็ดีกว่าเดิมนิดหน่อย
อืม
ดีกว่าเดิมนิดหน่อยแต่ว่าเออคืออย่างนี้คุณเบชชัย
อืม
ตอนที่เขาค้านเนี่ยเขาไปร่างใหม่เนี่ย
อืม
แย่มากเลยนะ
อืม
แย่มากจนพวกเราก็โวยวายหลายคนก็โวยวายโอ้อย่างนี้ไม่ต้องทำดีกว่า
อืม
ก็มีการเรียกมาต่อรองรู้สึกว่าคุณวิษณุเนี่ยนะเรียกฝ่ายตำรวจมาต่อรองแต่เราไม่รู้รายละเอียดการปฏิบัติ
อืม อืม
ต่อรองว่าโหอย่างนี้มันชาวบ้านก็ไม่เอาก็เอายอมงี้ได้ไหมยอมงี้ได้ไหม
อืม
ก็ได้มาอีกหน่อยนึง
อ่า
รู้สึกว่ามีการต่อรองสองสามรอบ
อืม
ก็ได้คืนมาในเรื่องการแต่งตั้งตามหลักอาวุโส
อืม
นะฮะ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีอาวุโส
ครับ
แล้วก็ เรื่องโอนหน่วยตำรวจท่องเอ้ยตำรวจ รถไฟ
รถไฟรถไฟ
ตำรวจจราจรคือคุณชัยจำได้ไหมคิดให้ดีว่าตำรวจที่เขาทำหนังสือค้านนะ
อืม
สิบสี่ประเด็นนะค้านหมดเลยนะ
อืมตอนนู้นนะ
กูไม่เอาอะไรสักอย่าง
อืม
เป็นแท็กติกของเขา
ก็สรุปแล้วร่างนี้ก็ไม่ได้เกิดประโยชน์เท่าไหร่
คือเป็นแท็กติกของเขาคือว่าค้านมาทุกเรื่อง
ต่อประชาชน อืม
นะนู่นนี่นี่นั่นค้านทุกเรื่องแล้วก็ค่อยมาต่อรองกัน
ตอนนี้ร่างพรบตำรวจแห่งชาติก็อยู่ในรัฐสภาตั้งกรรมาธิการแล้วใช่ไหม
ผ่านวาระหนึ่ง
คิด วาระหนึ่งแล้ว
ผ่านรับหลักการ
อยู่ในช่วงแปรยติ
อันนี้น่ากลัว
ทีนี้จะแก้ไขอะไรได้ขนาดไหนไหมพี่คิดว่า
ก็แปรยติตอนนี้ตั้งคณะกรรมาธิการวิสามัญ
อืม
นะฮะกรรมาธิการมีคุณวิรัตรัตนเศรษฐ์เป็นประธานวิสามัญ
ผ่าน ครับ
แล้วก็รู้สึกจะมีดรวิชา
อืม
อาจารย์วิชาอยู่ในนั้นด้วย
แน่นอนด้วย
มีคณะประมาณสี่สิบเก้าคนมั้ง
อืม
นะฮะแต่มีรองประธานที่ไม่เอาปฏิรูปแบบนี้นะคน
อืม
ตำรวจเก่า
อืมด้วย
เขานั่งคุมเชิงอยู่
เอองั้นงั้นครับช่วงนี้ก็เบรกแรกก็ใกล้หมดเวลาแล้วก็เป็นว่า
ใช่ไหมฮะ เอาหมดแล้วเหรอยังคุย
หากเราก็จะต้องจับตาร่างพรบตำรวจแห่งชาติที่อยู่ในชั้นกรรมาธิการรัฐสภานะฮะว่าจะมีการแก้ไขเป็นอะไรยติได้ขนาดไหนแต่ว่าร่างนี้ก็ถือว่าเป็นร่างพรบตำรวจเกี่ยวกับเรื่องหน่วยงานภาคตำรวจแต่ว่ายังมีร่างที่สำคัญอีกที่เราต้องติดตามนะพี่แก้ไขปวิอาญาใช่ไหม
อืม อืม แก้ไขปวิทยา
อ่าซึ่งก็อันนั้น
ฮะ อันนั้นสำคัญกว่าไอ้นี่อีกอันนี้เป็นเรื่องภายในนะเรื่องแต่งตั้งเรื่องมีตำแหน่งตำแหน่งอะไรชาวบ้านเขาไม่ได้สนใจหรอก
เรื่องสำคัญกว่าอันนี้ อ่า ซึ่งกรรมาธิการกฎหมายก็สภานี่ก็ส่งให้ครม.แล้วใช่ไหมฮะอันนี้ก็ต้องรอติดตามก็เป็นว่าเหลือสักสองร่างสำคัญนะฮะในเรื่องการปฏิรูปตำรวจต้นทางกระบวนการยุติธรรมว่า
ใช่ อืม สำคัญ อืม
สุดท้ายแล้วเนี่ยรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จะมีความจริงใจแค่ไหนแต่ที่ผ่านมาก็เราก็เห็นว่าเป็นการยื้อเวลาถ่วงแล้วก็
อืม ดีเวลา
แปลงสาร
บางทีอาจจะไม่ได้เจตนาถ่วงยื้อเวลานะความไม่เข้าใจอ่ะ
ลักไก่
ถูกตำรวจพูดนู่นพูดนี่งงนะงงเอาไปดูเนี่ย
มันเข้าใจ อะไรงง ก็ก็สะท้อนภาวะผู้นำของนายกรัฐมนตรีแล้วกันนะฮะงั้นครับในช่วงนี้ก็พักเบรกกันตรงนี้พบกับรายการวิพากษ์ในเบรกหน้าครับ
หรือตอนนั้น ด้วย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 